สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ ที่ YouTube ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ครับผม
วันนี้เราสองคนอยู่กันที่โรงซ่อมนะคะ เสียงก็จะดังนิดนึงนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศหลังจากที่ฝนเพิ่งหยุดนะคะ
ครับผม
อากาศดีมากๆนะคะ
ครับผม
<laughs> วันนี้นะคะเราสองคนจะมารีวิว Super Mark Five และ
ครับผม เดี๋ยว
SK อะไร
ยังก่อนซุปเปอร์ Mark Five คนต่อ Mark Five ซุปเปอร์
Mark Five <laughs> Mark Five Super นี่ไงก็จะทดสอบไงว่าพี่ตั้งใจฟังหนูพูดหรือเปล่า จะได้รู้ว่าหนูพูดผิดหรือพูดถูก หนูตั้งใจพูดผิดเมื่อกี้นี่น่ะ
โบกรถให้เขาไปเร็วเลยเนาะ
เร็วหน่อยค่ะ เร็วหน่อย <laughs> อะไรนะ
ฮะ
Mark Five Super นะคะ แล้วก็ SK 70หรือ75 แกล้งพูดผิดเนี่ย อยากรู้แกล้งพูดผิด SK 70 นะคะ
SK 110 Mark Five ขีด ซุปเปอร์หรือว่า SK 110-3 ถ้าขีด3เขาจะเรียกซุปเปอร์ถ้าขีด2เขาเรียกธรรมดาถ้าขีด1เขาเรียก Mark Three
ค่ะ
เข้าใจนะ
ค่ะ
เข้าใจไหมคะ เอาใหม่
แกล้งพูดผิด เอา <laughs> วันนี้นะคะเราสองคนอยู่กันที่โรงซ่อมแล้วก็จะมารีวิว SK 120 Mark Five Super และ SK 70 ค่ะ
ครับผม ครับอันนี้อยู่ด้านหลังของเรานี้จะเป็นรถ รุ่น
Mark Five Super เอ้ย Mark Three Mark Three คันนี้เป็น Mark Three เอ้ย คันนี้ <coughs> คันนี้เป็น 120 Mark Five Super ค่ะ
เป็นยังไงนะหัว
เออ เอาแล้วก็พูด ก็พอพูดถูกแล้วก็มองหน้า ก็กลัวพูดผิดไง <laughs>
เราจะรีวิวกันเลยนะฮะขอเชิญ คุณพิธีกรลงหลุมครับ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ด้านหลังของเรานะคะเป็น SK 120 Mark Five Super นะคะ ต้องพูดบ่อยๆ จะได้จำได้นะคะ แต่ที่จริงท่องมาแล้วแหละ แกล้งพูดผิดนะคะ โอ้ยอย่าไปอยู่ไกลร้าย
หมอมันจะเห็นสองขั้นตัว
นะคะสำหรับคันนี้นะคะทำสีเรียบร้อยแล้ว พี่โจคันนี้คืออะไร
อะไรนะครับ
คันนี้คือ 200 Mark Five ใช่ไหม
มันก็โตทำกันเลยละครับ
เอาเหรอทำไมมันดูอันใหญ่จัง พี่โจถ่ายใหม่ไหม <laughs> หรือว่าต่อเลย <laughs>
อันนี้ทุกคนจะรับรู้นะฮะว่าถ้าวันไหนรั่วก็รั่วจริงๆครับรั่วจนไม่มีอะไรที่จะมาปะ
เอาไม่ได้หยุดวิดีโอเหรอ
ฮะ
ยังไม่ได้หยุดวิดีโอเหรอ
ไม่ได้หยุดฮะอันนี้เราเอาตรงอะไรทีเดียวเลยนะฮะพร้อมทุกอย่าง1
<laughs> โอเค โอเค
2 3 action
อันนี้ก็เป็น
ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้วครับ
มันไม่มีแผ่นอะ เป็นอะไรอะ ก็มัน200ไม่ใช่เหรอคันนี้
ก็ยังว่ามันลอยซ่าก็ยังว่า
ทำไมมันคันใหญ่ล่ะ
อันนี้120 Mark Five Super คันนั้นก็120 Mark Five Super เหมือนกันอันนั้นก็คือไอ้คันนี้ยังไม่ได้ทำคันนี้ทำเสร็จแล้วคัน
อันนี้ คุณผู้ชมช่วยเอ็นดูนะคะอย่าตีอย่าด่านะคะให้เอ็นดูหนูนะคะเอาใหม่ค่ะ
วันนี้เป็นไรนะ
นอนน้อยนอนน้อย
เหรอ นอนน้อยหรือว่ายังไม่ได้นอน
นอนน้อยแต่นอนนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยเรามาดูคันแรกกันก่อนดีกว่านะคะเข้ามาค่ะ come on
เอาอยู่ไกลๆกันก็ได้
อ๋อเหรออันนี้นะคะพี่ช่างเขาทำการเขาเรียกว่าเช็คแล้วก็ซ่อมบำรุงนะคะ คันนี้มีเจ้าของหรือยังคะ
ยังครับ
ยังไม่มีนะคะ
ครับแต่เขาจะมาเอาวันที่15นี้นะครับ
สำหรับท่านใดที่ เนี่ย <laughs> มีสรุปมีเจ้าของแล้วนะคะแล้วก็ คันนี้ก็มีเจ้าของแล้วเป็นของพี่อะไรนะของคุณพี่ทวีชัยนะคะ
ของพี่ทวีชัยคันนี้
พี่โจ้ถ่ายใหม่ไหม <laughs> ของพี่ทวีชัยคันนี้นะคะ
คันนี้ของเจ๊หมวยครับคันนี้ทำเสร็จของเจ๊หมวยนะครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
จะเดินทางไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
เอาไหมเดี๋ยวถือกล้องให้ <laughs> ต่อ